สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มายามกุ้งนะครับ ผมมาใส่หมู่บ้านสวัสดีครับน้องพัง
สบายดี
โอ้ระวังเด้อฮะ
มาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่เมื่อวานนี่ไอ้มาดเราออกมาใส่
เฮ้ย คือดิ้นพังคือดิ้น
ใส่คนเดียวจักแหละ
ยังไง ถอดได้ปะ
ได้
ปลา
มันมีปลาด้วยล่ะปลาปลาซิวปลาซิวเข้าปลาซิวปลาซิวพุ่นน่ะ
ปลาซิวเขาวะ กุ้งก็มี
กุ้งก็มีปลาซิวก็มี
เอาไปเสียบไว้คือเก่าได้ อันนั้นเลย
แค่นี้บ่ เอาไปจังได
ไอ้สิแก้ไหม
ปลาซิวเอาเข้าไปมกไหม
อืม
พุ่นน่ะกุ้งคือได้หลายด้วยนะพุ่นน่ะไอ้
ก็ได้ครับ
พุ่นน่ะกุ้งนะพุ่นน่ะ
บ่มี
แบบแบบบ่มีปูเขาเลยมันนี่นะ
บ่มีปูเขามื้อนี้ ได้มา
ไม่เห็นจังไดคือบ่มีปูเขา
เอามันก็ลอยหั่นเด้มันบ่ติดดินเด้
อ๋อ
ปู
ไอ้เอาไม้เฮ็ดเนาะ
ปูมันก็เข้าบ่ได้
มีแต่กุ้งกับปลาพุ่นน่ะ
อืม
สั่นดีๆไอ้ให้กุ้งมันลงอ่ะ พุ่นน่ะ กุ้งกับปลาไหม
นี่เราก็ใส่ได้อีก
ใส่ต่ออีกก็ได้
อืมเอา อืม
กุ้งได้ไหม แบบบ่มีปูบ่มีหอยเลย เขาเป็นมก
อืม
ตัวนี้มันบ่ออก
บอกบ่
มันบ่อยากออกแล้วล่ะฉันแห้งๆเนาะ ออกไป
อืม
ออกแล้ว
อืม
ออกแล้ว
ไว้นี่ละ
พุ่นน่ะ บาทเดียวได้นี่ ไปไปเอาตัวใหม่ แล้วพ่อไอ้ไอ้ออกมาใส่เมื่อวานในจังดนๆ ไอ้เอาไม้เสียบใส่
ตัดใหม่เด้อ
อ๋อ เมื่อวานนี้ไอ้มัดออกมาใส่ผู้เดียวน้องผางบ่ได้ออกมานำไอ้มัด ตอนแรกเมื่อวาน อุ๊ยค่อยๆ ไอ้ใส่ห้าอันบ่ ว้า มีแต่ปลาซิวไหมมีแต่กุ้งพุ่นนะกุ้งไหม
เบิ่ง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 
กุ้งแม่ป้า ดพี่น้องกับสิ ป้าไอ้ หูแล้ววันนี้ใส่ไหนใส่คือไอ้แล้วพุ่นน่ะ
ป๊าด
ป้าดกุ้งไหม คือหลายกระโดดไอ้
กระดอกกระเดียกระเดียกระดอกกระเดียกระดอ
อันนี้แค่เบิ่งในใน ในด่างนี่สิได้แต่ว่าตัวจริงมันหลายหลายพุ่นน่ะ
กุ้ง กล้องมันซูมมาได้เด้อครับพี่น้อง
จนได้เป็น เป็นกำมือเลย
ไม่ไม่เสร็จเลยมึง เสร็จเลยมึง
เขาที่ใส่เอาไปขายนะเนาะเขาจะใส่สิเนาะไอ้เนาะ
อืมอืม
พุ่นน่ะ กุ้งไหมพุ่นน่ะ กุ้งทั้งเบิดเลย สะอ่อนคักเลย เอาออกก่อนวะให้น้องจับให้วะ
อืม
ป้าก็ได้หลายได้
บ่
ถ้าหนาเห็ดถ้าหนาเห็ดเห็ดจังซี่แต่ถ้าหนาเห็ดเห็ดก็อ้ายเห็ดนี่นะ เนาะพุ่นน่ะ
ซื้อเที่ยวก็ได้อยู่หรอกเพราะว่าอีปูมันนั่น
ชุเทื่อเฮาก็ได้แต่ว่าได้ก็ได้อีปูหอยหลายกุ้งก็พอก็พอได้กินอยู่ก็พอได้เจียวอยู่แต่ว่ามันบ่ได้หลายส่ำนี้แม่พุ่นน่ะ
ปู
พุ่นน่ะ จนเป็นอันจนเป็นกรอบน้องผางเลยไหมถ้าเห็ดกรอบไปสิคือจะเป็นกรอบไปสิแหละ
อืม อืม
พุ่นน่ะ
อืมนี่ กำ
บาทเดียวนี่พอป่นเลย
อุ้ม
<laughs> บาทเดียว ใส่จังซี่เนาะแบบมันหอยมันจึงบ่เข้าเนาะกับปูเนาะ
อืม
แบบเราใส่แบบมันบ่จุ่มบ่จมดินนั่นน่ะ ใส่น้ำมันออกดีๆ
เบิดไป อืม
อืมข้าง มันติดเนาะ
อืม
หมดมันติด
นี่ก็เหลือคือเขา
นี่
ใส่
แม่นอีปูกับบ่เจาะคือเก่าเฮ็ดได้ซิดีดี
ปูก็ว่าเจาะ
น่ะสองบาทได้นี่
ต้องบาปดิ ได้การเลย
ถ้าเบิ่งตัวนี้ว่ะจะได้บ่ ถ้ามันได้ทุกคู่อันก็คือ คักๆ
เบิ่ง
พูดน่ะ พูดน่ะ
ได้หาง เบิ่ง
หลายแฮงอ้าวเอาเลย ตัวนี้ได้บ่ตัวนี้ อึบ อ้าตัวนี้ก็ได้อีกได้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 ตัวนี้ก็ได้พูดน่ะ
อืม นี่หาง
ป๊า
อืม
ดกุ้งแม่พูดน่ะเปื้ออยู่
ขาวจันพัน
เห็นจังซี่มันได้เนาะ
น้องเอ้ย
ขาวเลย
ขาวจันพันเลย
เห็ดจังซี่ได้ผลว่ะ เฮาใส่เฮาใส่ว่าไว้เองเนาะ
ใส่อยู่
ใส่บ่หรือว่าบ่ใส่
ใส่เลยเหรอ
เนาะ อยากอีกข่อยเอามาใส่อีกเนาะ อันที่สอง
ที่สาม
เอออันที่สามแล้วที่แรกเอาใส่ตรงนั้น
สาม
อันที่สามแล้วยังอีกยังอีกสองอัน
นี่
พูดน่ะ ตัวนี้บ่มีหอยเมื่อกี้นี้ยังมีหอยสองสามหน่วยนำ อันนี้มีหน่วยเดียวหอย
อืม
พูดน่ะกุ้งไหม ป่นกินแซ่บๆมกก็แซ่บด้วยล่ะมกนั่น
กุ้งมันมีอยู่แต่มันอันนั้น
แต่ว่ามื้อนั้นเราใส่แล้วเราใส่จม ดินพุ่นน้อยเนาะแล้วก็เราก็ใส่แคมแล้วเรา
ปูมากินเหยื่อก่อน
แล้วเราก็เอาอัน เอาอัน ใบตองไหมใบไม้ไหมเราปกแล้วก็ที่นี่ปูมันมากินเหยื่อก่อนกุ้งมันก็เลยเข้าไปอยากหลายปานใด
อืม
มันค้างเนี่ย ยังบ่ออกมันนั่นตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่
อืม
มันต้องเสียออก เสียดาย นั่นนะ โอเค นั่นแหละ พูดนะ
อืม
กุ้งไหม มันได้เป็นถ้วยใช่ไหมพูดนะ เอาเบิ่งเบิ่งคือจังแบบอยู่ขู่นี่คือจังหน่อยเด้ พูดนะ แต่สะออนไหมกุ้งกุ้งก็มีแต่กุ้งแม่ไข่ทั้งหมด กลางที่สี่แบบนี้ผู้ใดใส่เบ็ดไว้จนใหญ่ ลุ้นกันว่าตอนนี้สิได้บ่ ตอนนี้คือหยดลงแห้งแท้
จักว่า มันถือปากอยู่
นั่นมันถึกปลาบูอ่ะ มันถึกปลาบูอ่ะ
ว่าแล้ววะ
อุ้ยขาดเลย
เป็นจั่งซี้
อหย่างอันคือขาดเลยไอ้
เอ้า
ป้าอหย่างคือขาดแต่ว่ากุ้งคือหลายใช่ล่ะ อันนั้นคือขาดลงเลย หรือว่าเขาอยากบ่ดีบ่
อืม
ปลาได้เมื่อกี้นี่ปลากระปูได้หัน
เนี่ย
อืมปลาบูกระปูพวกนั้น
ปูกัดติ
อันท่านี้มันขาดพวกน่ะแต่ว่ากุ้งหลายหลายพวกน่ะ
อืมเสียดายเด้
สิได้น้อยเนาะ ปลาตัวใหญ่แม่เมื่อกี้นี่พวกน่ะกุ้งกะ กุ้งก็ได้หลายคือกันทางนี่นะแต่ว่ามันขาด
โอ้ทำไม
มันทางมันออกนะ
โอ้ มามัดดีนะมันกัดปูเหรอ
จักเลย
ปูบ่
อีปูได้เมื่อกี้นี่อีปูกับปลาบูนะ ลุลงน้ำกันเลย
มา มันบ่เป็นจั่งซี้อ้ายใส่เมื่อวานนี่
มา
มันบ่รู้จั่งซี้นะ
อืมปลาบูตัวมึงใหญ่เมื่อกี้นี่
มันโยดปลาเนี่ย
มันหยดเนาะ
ยังได้อยู่
ได้ตัวนี้ก็ได้ อืม อืม เสียดายด้วยเนาะ
อืม
ปลาตัวมันใหญ่ไหม กิน โอเค ได้ปะ
อืม
เสียดายเลย ทั้งปลาทั้งปูทั้งกุ้งลงเลย อันนี้ก็ยามด่างสุดท้ายแล้ว มันกกยางหน้าคือสูงไว้หน่อยเนาะ กกยางหน้าไหม ไอ้บ่ได้ปะให้หญ้ามันหกแห้งมันก็เลยขึ้นไวนะ มันเลยขึ้นไว
มันจะได้อยู่ดอกตัวนี้ ใช่
ด่างสุดท้ายท้ายสุดแล้ว ฮึบ ฮึบ ปลา ปลาบูใหญ่ไอ้ขึ้นมาไปไปไอ้ไอ้ไอ้ปลาไอ้
เขากินกุ้งแล้ว
ปลามันเข้ามากินกุ้งพุ่นนะกุ้งบ่ได้บ่หลายแต่ว่าได้ปลาบูใหญ่นี่พุ่นนะ
นี่
บ่สำแขนนี่พุ่นนะ มันเข้ามากินกุ้งกินปลาพุ่นนะ กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่นนี่ไอ้ นี่นะ กุ้งไหม
อืมคันมีปลาบูกับปูนี่มันสิบ่ได้
ปลา
มันกินเบิด
ปลาบูไหม โตจนสำแขนนี่พุ่นนะ พุ่นนะ
อย่างนั้นนะ
ว้าวเอาย่าง หวานหวานตัวเนื้อมัน ตัวโคตรใหญ่เลย
ได้บ่หลายอันนี้
กุ้งก็ได้บ่หลายกุ้งนะแต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่ได้ล่ะ
ต้นตัวใหญ่
ปลามันเข้าไปกินกุ้ง ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลา มันหน่วงแฮงหน่อยค่ะเนาะอันนี้เนาะดึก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 
อืม ง่วงแล้วเนาะ ออกได้บ่ล่ะ
ปลามันเขามันมันบ่รวมอุ้ยกุ้งเมื่อกี้นี้มันดีดไปแล้ว มันบ่รวมหรอกไอ้มันบ่รวมดิ
อืม มันตัวใหญ่เนาะ
มันตัวใหญ่โพด ต้องคอยเอาออก
เออ
ไหนล่ะ พี่เนี่ยพี่เนี่ยส่องมันนี่ นี่ เอ้ยเจ้าเขา มันหากุ้งกะ นี่นะกุ้งตัวนี้ ไงวะ
ตัวใหญ่เนาะพี่เนาะ
ปลาพูดน่ะ กุ้งมันทันได้ออกเลยเนี่ย อืมเขาไปกินกุ้งน้อยเนาะ
อืม
น้องเอาออกอ่ะ ใช่ได้
อืม
กุ้งน่าจะเข้าลายอยู่พุ่นน่ะมันกัดกินกุ้งน่ะ เดี๋ยวปลามันกิน พุ่นน่ะ จะอ่อนได้กุ้งนี้พุ่นน่ะ
อืม อืม
ได้เป็นถ้วยเลย
อ่ะ นี่เอาละพอได้กิน พอได้ซื้อ
ไป สำนี้ก็ถามว่าเขาป่นได้สองคาบพุ่นน่ะ
อืม ที่ถ่ายได้
พ่อบ่ได้ซื้อเพิ่นซื้อเพิ่นก็แพงแพงนี่แหละซื้อเพิ่นน่ะ
ไม่ได้ดิผม
แล้วอันกำมือนี่ก็สามสิบสี่สิบแล้ว เอาหาเอา เราบ่ค่อยได้ซื้อ เอาไม้ขึ้นมาไว้อีก
อืม
ไม้นี่ยันก็จะเอาไปอื่นแล้วเราใส่เท่านั้น ไป ใส่พอได้กิน คิดอยากยามใดก็ออกมาใส่ พ่อบ่ได้ซื้อเพิ่น เพราะเพิ่นตัดแล้วเขานี่
อืม
แถวนี้คือคือบ่ตัดมันเป็นป้องปีแล้ว
อืม
นี่อีกได้
อืม
ไปหลอกน้ำไปหลอกบางน้ำบ่
เลาะข้าว
อืม ไป ไปหลอกบางน้ำหน้าก่อน เพราะว่ายังนี่ไว้
อืมยังดอก
ยันมามาบ่เป็นยังไง
เอาไปต้องผิดป่ะ
เอาเพิ่นนี่เนาะ
อืม
ยันมามาสิเนาะ ได้บ่
ได้
ไป มักยกว่ะ เห็นปะ อ่ะ ไปเลาะเบิ่งน้ำหน้าก่อนเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแห้งอยู่ ทางก็จื้นไปเปียกเลย ฝนตก ไปเลาะเบิ่งน้ำหน้าก่อน กล้วยกำลังกำลังถอนยอดกำลังงามกล้วย หิมะเราปลูกไว้ตอนนี้ออก ออกปีละกล้วยด่าง กำลังออกปี ออกเครือ กล้วยด่างหิมะเราปลูกไว้
งามบ่
โอ้อยากตัดเอาปีกล้วยนี่มากินกับป่น
เห็นไหม ครับ
อะไรวะ เอามากินกับป่น ปีกล้วย ปีกล้วยด่าง ออกหลายเครือแล้วกล้วย ถ้ากันย่างรอเบิ่งน้ำก่อนค่อยเข้าบ้าน รอเบิ่งน้ำให้น้ำหน้าก่อน ยันน้ำมันรั่ว อ้าวกล้วยเครือนี้น้อยๆนี่คือสุกแล้ว นี่มันสุกมากนึงนี่ มันสุก เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งอยู่เด้เมื่อคืน
อืม
เนาะเบิ่งน้ำหน้าก่อน ไอ้เพิ่งปลูกวะเนี่ย
นี่
อ๋อไอ้ทางออกซื้อ
ก็โดนแล้ว อ๋อแล้ว
กล้วยน่ะแบบว่า แต่ละปีแล้วมัน น้ำมันเจือนเขาเจือนเขาแล้วมันอยู่แคบแห้งเนาะ
อืม
อืมต้นกล้วย ไอ้ป้านวะเนี่ยนี่คือใช้ท่อใหม่
มัว
อืม
มัวบ่ มัวแต่พอรู้สึก
อ่ะก็เลยใช้ท่อใหม่
อืม แต่ไม่ใช่พอ ไม่ใช่พอเหรอ อืม อืม
น้ำแห้งเขาหน้า
อืม
เขียวกรุบบนทุ่งนาเลย เห็นเขาหน้างามเลาะให้เลาะหน้าก็ชื่นใจ มีแฮงชื่นใจ
งามเนี่ย
งามแฮงเห็นบ่อ้ายตอนที่แรกเขาปลูกข้าวโพดนะอ้ายจื่อได้บ่ บ่มีเขาเลยเด้ให้นี่นะ
นี่
มันนี่เนี่ยหนาปึ๊ดเลย
มันแรงมันคือข้าวโพด
มันทั้งเครื่องนั่นแหละบ่ฮะปลูกข้าวโพด
งามคือเขา
เลาะให้เลาะหน้าแย่งเข่าไปนำ แย่งมือเข่าไปนำ
งามอยู่
ทั้งเทิงนี่แฮงเข่าหลายน้อยเนาะ
อืม
บ่มันสิบ่มีเข่าแฮงมีเข่า ทั้งเทิง
มันมันหล่นมันไหลลงท่อ
อ๋อ
ไป มันซึ่ง น้ำเจอ
ต้นมะเขียบนี่คือบ่คือบ่งามเนาะอ้ายเนาะ มันเป็นจั่งใดฮึ
ไฟลวกมันอยู่
อะ
ตัด อ๋อ
ต้นมะพร้าวนี่ก็เป็นโรคมันน้อยเนาะ
ลวกเลย
โรคใบแห้มนั่น ต้นมะพร้าว ยามฝนนี่มันได้กินน้ำอยู่ดอกแต่มันยามแล้ง มันบ่ได้กินน้ำมันก็เลยบ่เป็นหมาก
นั่งนี่ครับ
ไอ้นี่บ่ข้าวเจ้านะ
เออ เยอะให้
แต่พอใบมันจะอ่อนเนาะ
ที่นอนเลยดอก
เออ ใบมันจนล่ามเครื่องนะใบมัน
นี่ ยังบ่
อืม เอาเขาไปปลูกหลายแล้ว
เลือกเอาเหรอ
คนยาวว่าทางนั้นมันหลายทางนั้น
อืม
พอไปปลูกอยู่บ้าน ตอนแรกเรามันแก่แล้วเม็ดมันสุกนะ
อือ
อยู่หลังเขาส่ง อันนี้มันเป็น มันบ่แม่น
แม่นบ่
บ่แม่น แต่แบบมันน้อยน้อยยาวๆแห้งกับบ่แม่น
อืม
ตอนนี้เราก็เลาะเบิ่งน้ำนาแล้วเป็นแล้วแล้ว กำลังจะเตรียมตัว กลับบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนพ้อกันใน อี พี หน้า บ๊ายบาย กลับบ้านเข้าไปหาลูกก่อน